ล่าสุด ผลฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ที่ไทยเสมอกับมองโกเลียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง วันนี้โค้ชโย่งให้สัมภาษณ์ กับเพจช้างศึกไว้ว่า น้องๆทุกคนทำเต็มที่แล้ว จังหวะเสียประตูเราผิดพลาดเอง อีกอย่างบางจังหวะต้อง กล้าต่อบอล โค้ชโย่งอัปเดตอาการบาดเจ็บของเบนจามินเดวิสและวันชาติชูวงศ์ วันชาติผมว่าไม่น่าจะเล่นได้ส่วนเบนเดวิสนัดที่สองไม่น่าทัน สองคนนี้เจ็บจากจังหวะฟุตบอล ซึ่งอาจจะเป็นเพราะความหนืดของสนาม ก่อนอื่นผมต้องขอโทษแฟนบอล เราพยายามทำเต็มที่แล้ว ผมคิดว่าเราต้องตัดข้อผิดพลาดให้ได้ ผมว่าเราน่าจะเก็บสามแต้มได้ ฉะนั้น เกมแรกอาจจะยังไม่ดี แต่เกมสอง พยายามจะเก็บหกแต้มให้ได้ โค้ชโย่งวรวุฒิ ศรีมะฆะให้สัมภาษณ์ และโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะลงทำการแข่งขันพบกับสปป.ลาว ในวันที่ ยี่สิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาตามประเทศไทย ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เอ เอส Play ขอบคุณเพจช้างศึก และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ